เอ ชุติมายอมรับเป็น LGBTQ หวังเจอความรักดีๆสักครั้ง เคียงข้างกันจนวันสุดท้าย หลังจากยุติความสัมพันธ์ตลอด หก ปี กับหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกัน สามสิบเอ็ด ปี อย่างฟองศุภกิจประสงค์ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นทั้งสองคนไม่ค่อยมีรูปหวานๆด้วยกันเลย แถมยังมีการโพสต์แคปชั่นเศร้าอยู่บ่อยครั้ง จนล่าสุดนักแสดงสุดแซ่บดีกรีนางสาวไทย เอ ชุติมา นัยนา ได้ออกมาอัปเดตชีวิตโสดของเธอให้ฟังครับว่า ตอนนี้ฮอตสุดๆ มีคนเข้ามารุมจีบเพียบ พร้อมทั้งเปิดปากยอมรับในตัวตนของตัวเองครั้งแรก รวมถึงเล่าความรักที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไร โดยเอ ชุติมาได้เริ่มเล่าให้ฟังครับว่า ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใคร เพิ่งพูดเป็นครั้งแรก จริงๆแล้วเราเป็นดี้มาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยชอบผู้ชายมาก่อน ตั้งแต่อยู่ชั้นประถม ไม่เคยมีแฟนผู้ชายมาก่อน มีแฟนเป็นทอมตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก กระทั่งได้ตำแหน่งนางสาวไทย ข่าวก็ออกว่าเราไปตีชิงตีฉาบ ทุกอย่างก็ประเดประดังเข้ามาที่เรา ให้เราเลิกและให้ใช้ชีวิตเป็นผู้หญิง ที่ต้องมีแฟนเป็นผู้ชายเท่านั้น เพราะเมื่อก่อนสังคมไม่เปิดรับ ก็ต้องเลิก ร้องไห้ทุกวัน เพราะผูกพันกันมาก เขาเป็นคนดี ดูแลเรามาตลอด ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พอหลังจากนั้นมาก็เริ่มคบผู้ชาย ก็โดนหลอกเลย หลอกทั้งเงินทุกอย่าง เราก็เลยหยุดกลับมาคบทอมเหมือนเดิม โดยที่คนในวงการไม่มีใครรู้เลย จริงๆเราเป็น LGBTQ มานานแล้ว ด้วยความที่เรามีมงกุฎและไม่มีนางสาวไทยคนไหนเป็นแบบเรา ก็เลยไม่ได้บอกใคร แต่ก็มีข่าวออกนะ ผู้หญิงเวลาเขาอยู่ด้วยกันอบอุ่น แต่ขี้หึง แต่ไม่ทำให้เราเจ็บใจ ไม่เจ้าชู้ ผู้ชายถามว่าอบอุ่นไหมก็อบอุ่น แต่ผู้ชายบางคนเจ้าชู้ การที่ผู้ชายเจ้าชู้มันทำให้ผู้หญิงเจ็บ ผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียวแบบเรา อยากเจอคนที่จริงใจ ไม่ต้องการคนรวย ต้องการคนที่เห็นคุณค่าของเรา ทำงานไปกับเรา จริงใจ ไม่เจ้าชู้ ไม่โกหก สร้างฝัน สร้างอนาคตไปด้วยกัน อยู่ด้วยกันจนวันสุดท้าย ฉันไม่ต้องการอะไรจากคุณเลย ชีวิตนี้เราต้องการความรักดีๆสักครั้งหนึ่ง เพราะเราเป็นคนรักใครรักจริงและรักมาก แต่ตอนนี้เราโสดนะ อยากโสดสักพักใหญ่ๆเลย เราเป็นคนเต็มร้อยกับแฟนมาก เต็มร้อยกับคนที่เรารักทุกคน ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเจ้าชู้ รักเดียวใจเดียวไม่เป็นเหรอ เจอแบบนี้ทั้งชีวิตเลย เราถึงได้คบทอมไง เอาตรงๆ หลังจากที่เลิกกับแฟนเก่าไป มีทอมมาจีบเราเยอะมาก ผู้ชายก็เยอะ แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมเปิดใจกับใคร เพราะอายุเยอะ ห้าสิบห้า แล้ว เราเป็นคนที่ทุ่มเทกับแฟนมาก หกถึงเจ็ด ปี แล้วก็เลิกกับแฟนทุกครั้ง ไม่เคยมีใครพ้น เจ็ด ปีเลยสักคน เราก็แปลกใจ แต่อย่างน้อยๆ คนที่เคยคบ เขาก็รักเรานะ แต่ด้วยวัยของเขา พอเข้าปีที่หก เขาเริ่มสนุกกับการเที่ยว สนุกกับผู้หญิงกลางคืน มันก็เลยทำให้เราต้องถอยห่าง เขาก็ง้อเรานะ แต่เราจบแล้ว เราอายุต่างกันตั้ง สามสิบเอ็ด ปี ที่ผ่านมาเราเคยพยายามสอนเขา เป็นทั้งแม่ ทั้งเมีย ทั้งเพื่อน เป็นพี่ เป็นครูเขาด้วย สอนเขาหมดทุกอย่าง